สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับแฟนเพจรถบ้านมือสอง unicorn ทู car ทุกท่านนะครับเหมือนเช่นเคยครับวันนี้นะครับผมเซลเอนะครับมารีวิวการปล่อยรถให้กับลูกค้านะครับวันนี้น้องมนเนาะนะครับมารับรถน้องมนตอนนี้พักอยู่ที่ไหนครับ
พักอยู่ลาดกระบังค่ะ
อ๋อวันนี้ลูกค้าพักใกล้ๆเลยเนาะนะครับ น้องมนเห็นช่องทาง ร้านเราจากช่องทางไหนครับ
จาก เฟซบุ๊ก ค่ะ
จาก Facebook เนาะเอกสารยุ่งยากไหมครับกว่าจะมารับรถวันนี้
ค่ะ ไม่เลยค่ะ สองวันก็อนุมัติแล้วค่ะ
สองวันอนุมัติเนาะวันรับรถวันนี้เสียเงินกี่บาท
เสียแค่พันเดียวค่ะ
ตามโปรโมชั่นนะครับออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวไงฝากมนนะครับแนะนำนะครับคนที่สนใจจากทางบ้านหน่อยนะครับถ้าหารถอยู่ฝากแนะนำทางร้านหน่อยครับ
ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะคะ ที่นี่อนุมัติไวค่ะ แล้วก็ ใช้เงินออกรถเพียงแค่พันเดียวค่ะ
เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเนาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมขอตัวไปปล่อยรถให้กับน้องมนก่อนนะครับฝากไว้หน่อยนะครับกับเต็นท์
ค่ะ
รถบ้านมือสอง unicorn ทู car นะครับโปรโมชั่นออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับมีโปรช่วยผ่อน สามพัน บาทนาน ห้า เดือนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ